ต่อมานะครับผมในข้อที่หกนะครับผมอันนี้เป็นโจทย์ที่เอ่อไม่มีตัวเลขมีแต่ตัวแปรนะครับก็มาลองดูกันเขาบอกจุด A อยู่ห่างจากประจุจากเด้อ Q เป็นระยะ R มีศักย์ไฟฟ้า V เมื่อนำประจุทดสอบจาก A ไปยังจุดที่มีระยะอนันต์ถามว่าจะสิ้นเปลืองงานไปเท่าไหร่ก็คือหางานนะครับอ่ะหางาน W A ไป B นะครับเท่ากับ Q V A ลบ V B อันนี้คือสูตรใช่ไหมอ่ะเราเปลี่ยนนิดนึง W จากไหนนะจากจุด A ไปยังจุดที่เป็นระยะอนันต์ใช่ไหมครับเท่ากับ Q V A ลบ V ที่เป็นอนันต์อ่ะก็จาก A ไปอนันต์นะครับก็คือ Q ของ V A อย่างเดียวเพราะว่าอันนี้มันคือศูนย์ถูกต้องไหมอ่ะพอมันเหลือศูนย์ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเรารู้เลยว่าเอ้ยเรารู้ว่า V มันเท่ากับ K Q ส่วนด้วย R ไงใช่ไหมครับ K Q ส่วนด้วย R ก็แทนค่าไปอีกทีนึงนะครับ W นะครับไป infinity เท่ากับ Q V A เปลี่ยนเป็น K Q ส่วนด้วย R นะครับดังนั้นก็สรุปอ่ะจัดรูปให้มันสวยๆหน่อยแล้วกันกลายเป็น K Q Q ส่วน R นะครับซึ่งในการสังเกตนะครับ <laughs> มันจะไปลักษณะมันจะคล้ายๆกับสูตรนี้เลย K Q Q ส่วน R นะครับซึ่ง U มันก็คือพลังงานศักย์นะครับพลังงานศักย์โอเคครับผมขนส่งมาแค่นี้ก่อนแก๊ปมา